งงมาก แต่เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มจริงๆเราจะวางแผนต่อเนื่องทุก 6 เดือนทุก 3 เดือนอยู่แล้วว่าเราจะเอาเกมอะไรเข้ามาเปิดค่อยๆขยายบริษัทไปเรื่อยๆวางแผนไว้ไง ให้มันประสบความสำเร็จครับแล้วเราก็จะเปิดเกมใหม่ๆต่อไปเรื่อยแล้วก็วันหนึ่งพอบริษัทเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเรามีเม็ดเงินพอที่จะไปช่วยเหลือน้องๆที่เป็น developer หรือว่าคนไทยที่เป็น developer เอาเกมมาของเราเราก็สามารถให้ทุนได้เพื่อจะแบบ สนับสนุนให้เขาทำเกมที่เป็นของคนไทยจริงๆด้วย โอ้คือตอนนี้อยากแยกร่างมากครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่ 4 บริษัทที่ต้องดูแลมีควบคุมเกมมิ่งควบคุมมิวสิกแล้วก็มีบอนไฟเออร์ที่เพิ่งเปิดก็ พยายามหาทีมงานที่เราไว้ใจได้แล้วก็ช่วยเหลือกัน ดูแลกันไปเรื่อยๆมันผมว่า ถ้าเราไม่เริ่มแล้วเราก็ยังกลัวอยู่มันก็ไม่ได้เริ่มสักทีฉะนั้นพอเริ่มแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามนุษย์เรามีความดิ้นรนอยู่แล้วเมื่อวันหนึ่งมันถึงจุดที่เราต้องเลือกอะไรหรือทำอะไรอ่ะ แล้วเราก็จะสามารถตัดสินใจได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนั้นฉะนั้นตอนนี้บริษัทมันเล็กเนี่ยมันไม่ได้เกิดความเสี่ยง แต่วันหนึ่งมันโตมันอาจจะมีความเสี่ยงตามมาด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเองเราทำควบคุมจนมันเติบโตมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มี บทเรียนแล้วก็มีช่องทางในการมองว่าบริษัทมันจะเป็นอะไรได้ ไม่ลดเลยครับ ไม่เคยลดเลยครับทุกวันนี้1 เดือนถ่ายรายการก็23 EP ครับ คอนเสิร์ต1 เดือนก็10 ถึง 12 งาน รวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่ในปีที่จะกลับมามีอีกแล้วก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็ไม่เคยลดปกติเลยยังรับปกติเหมือนเดิม มีครับมี มาเลยฮัลโหลมาออฟฟิศใหม่เพิ่งเสร็จด้วยโอ้โห ตอนนี้รับทุกอย่างรับทุกงาน ไม่เลือกงานที่ยากจนอยู่แล้ว เอ๊ะแล้วพี่ยังไงพี่จะวางรากฐานชีวิต ใช่ไหมพี่ คือ นี่มันเราเป็นทั้งนักร้องเราเป็นนักแสดงเราเป็นยูทูบเบอร์รวมถึงนักธุรกิจด้วยฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันหนึ่งบริษัทของเรา มันเติบโตจนมันสามารถ เข้าตลาดได้หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ ผมอยากให้มันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าผมอยากเราไม่ได้อยากรวยนะแต่เราอยากให้ควบคุมยั่งยืนถึงว่าวันหนึ่งที่มันไม่มีโอ๊ต ปราโมทย์แล้วเนี่ยควบคุมมันยังเป็นเฮาส์ที่มันสามารถทำรายการให้คนอื่นได้แล้วก็เติบโตมั่นคงในรูปแบบใหม่ได้เพราะว่าเราอ่ะรักน้องๆทุกคนแล้วก็รักบริษัทที่เหมือนที่น้องๆรักเราก็อยากจะอุ้มมันผ่านไปด้วยกัน ไม่เลยครับ happy สุดๆ enjoy เพราะว่าเราเคยผ่านจุดที่แย่มาแล้วเราเคยผ่านจุดที่เราไป panic เพราะงานเพราะว่าสิ่งที่เราแบกหนักเกินไปจนทุกวันนี้สิ่งที่เราแบกเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราจะกระจายงานออกยังไงก็บริหารให้มันน้อยลงแต่มีคุณภาพ จริงๆทำงานเยอะขนาดนี้ตั้งใจ โอ้ยแต่งงานอ่ะพรุ่งนี้แต่งได้เลย เพราะว่าตังค์มันพออยู่แล้ว มันไม่ได้ไออันนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่า คำตอบที่เราตอบเราก็ยังตอบเหมือนเดิมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากมีครอบครัวเราอยากมีลูกอยากมีแบบเด็กเราชอบเด็กแต่ว่า เราอยากจะอยู่ในยุค moment ของการเติบโตของเราทุกวันนี้เราทำงานออกจากบ้านเช้ากลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งออกจากบ้านเช้ากลับบ้านแล้วถ้าเรามีลูกอ่ะเราจะไม่ได้เห็น พัฒนาการของเขาในช่วงขวบถึง2 ขวบ 3 ขวบแบบ เรียกพ่อแล้วไม่ได้เรียกเราอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าโอเคเราอยากจะมีในวันที่เราพร้อมจริงๆฉะนั้นตอนนี้จุดมุ่งหมายคือนำพาบริษัทเติบโตไปใน ทางที่เราวางเอาไว้ว่ามันไปสู่ตรงไหนแล้วเมื่อถึงวันนั้นเมื่อไหร่
ข่าวค่ะแม่
ข่าวดีมันมีแน่นอน ยังตอนปีนี้39ครับยังไม่40ยังได้อยู่ผู้ชาย เขาวิจัยมาแล้ว30กว่าๆถึง45ยังได้อยู่
ไปฝากไว้ไหมฝาก
ฝากไปแล้วผมไม่ชอทิ้งไปแล้วไปอยู่ในคอนโดผมนี่คือโอ๊ตอาร์ตโบเผือก
เป็นแพ็กเกจ
เป็นคอนโดใกล้กันเลยแล้วผมบอกแล้วตอนนี้ผมชอเสร็จผมพูดกับเขาผมว่าไปเคาะข้างๆด้วยลูก จะได้สนิทกันไหม จะได้สนิทกันไหมเราไปเรียบร้อยแล้วไปฝาก
เอาไปฝากไว้ใกล้กันเลยเหรอ
ไปฝากพร้อมกัน
อ๋อ
ไปแบบไปจัดการห้องข้างๆกันเลยแล้วก็มี ไอตอนถ่ายอ่ะ
ครับ
ลืมปิดไวเลสเฮ้ยวัยรุ่นโอเค
เอาเราเรื่องโชว์ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน แป๊บเดียว
เราเรื่องโชว์ก่อนเรา
โอ้ยปวดหัวไปหมดแล้ว
อ่ะอันนี้ all new ป่ะคะ
อันนี้
วัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัว
แก๊งวัยรุ่นสร้างตัว
ต่อเรื่องโชว์ก่อนเรื่อง
เอาต่อคือเราไปถ่ายรายการ เราก็เลยคุยกับเขาว่างั้นเราฝากจริงจังไปเลย
ฝากจริงจังไปเลย
ฝากจริงจังไปเลยแล้ว วันที่ไปเอาจริงนะนี่วันที่ไป
ห้องเดียวกัน
คุณหมอบอกว่า ที่มา4 คนเนี่ยครับของคุณโอ๊ตปราโมทย์แข็งแรงสุด
โอ้ ย หมอพูดเปล่า
คุณหมอบอก มันวิ่งเร็วมากเลยครับ
มีหลักฐานที่หมอพูดหรือเปล่า
แล้ว ไม่แล้วหมอชี้หน้าเราบอกว่าคุณโอ๊ตอย่าไปมั่วซั่วนะครับท้องได้เลยนะครับ
แล้วตอนไป
จริงไปกัน4 คนของผมแข็งแรงสุด
โอ
แล้วเราภูมิใจไหมคะแข็งสุด
้ ภูมิใจไหม
ไอ้แข็งแรงอะมันคือตัวอสุจิ
เออ
มันไม่ใช่ไอ้เชษของเรา หมอก็ไม่รู้ว่าของเราเป็นยังไงบ้างแต่ว่าไอ้ของเราเนี่ยมันที่คัดออกมาแล้วเนี่ยมันแข็งแรงคือพร้อมมีลูกเลย
อ๋อ
ในวันที่ไปวันนั้นนะ
ฝากห้องเดียวกันเลยไหมครับตอนทำ
แล้วพอ
ตอนทำข้างๆกันมีได้ยินเสียงอื้ออื้อเหมือนกันเพราะว่ามันเปิดหนังอะเนาะบิวกันหน่อย
แล้ว
คือเอางี้ถ้าสมมติว่าทุกอย่างบริษัทมันลงตัวแล้วเนี่ยผมพร้อมมีเลยทันที เพราะว่ากลัวกินเดี๋ยวไม่ได้เที่ยวกับลูกไม่ได้กลัวลูกจะเลี้ยงเราไม่ทันไม่ใช่นะเขาให้เขาเติบโตในแบบของเขาแบบที่เขาต้องการแต่ว่าเราอยากเที่ยวกับลูกเราอยากพาลูกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากกอดคอลูกกินเหล้าอยากแบบ
เอา
ไปเที่ยวไปญี่ปุ่นกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะสนิทกับลูกเพราะว่า
เออ นี่
มั่นใจยังมั่นใจ
เดี๋ยวพอนี้ต่อไปก็เป็น digital footprint คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้ผม happy แล้วเขาเราเอง happy อยู่เงี้ยถึงวันที่เราประสบความสำเร็จก็โอเค ยอดเยี่ยมเลย
แต่ถ้าเราพูดไปเขาจะดีใจนะ
คือเอางี้ในทุกความสัมพันธ์ที่เราพบปะเราจริงจังเราเต็มที่อยู่แล้วฉะนั้นก็ คือเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆเราพูดตลอดอยู่แล้วว่าเฮ้ย เราคุยนะเราวางแผนนะว่าโอเคเดี๋ยวมันจะยังไงอยากจะ ให้ลูกถ้ามีลูกจริงๆอยากให้ลูกเรียนตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนค่อนข้างจะวางแผนในอนาคตเอาไว้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกเราเติบโตในเวที่เราอยากวางให้เขาแต่ถ้าเขาไม่ได้เลือกในแบบที่เราต้องการก็แล้วแต่เขา
เขาเข้าใจในการทำงานของเราไหมแบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไรเงี้ย
เป็นน้ำด้วย
เขาก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์มันจะต้องมีกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราเองก็ทำงานหนักบางทีเราทำงานหนักเราก็ละเลย ความรู้สึกกันบ้างมันก็ต้องมีทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ความแพรวๆลดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่างานของเราอ่ะเราทำงานเราต้องเจอคนถูกไหมเราต้องเจออันเนี้ยไอ้น้องๆแก๊งเนี่ยมันรอเห็นไหมมันต้องเจอแบบคนที่รอที่จะแบบสนุกกับเรา คือมันเป็นตัวเราแบบนี้ฉะนั้นจะให้เราลดความแพรวเราลดไม่ได้หรอกเพราะว่า พอเราลดเดี๋ยวชาวเน็ตก็มาแล้วคุณพี่โอ๊ตช่วงนี้เบา
โอ้แผ่ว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 ไปเยอะ
เบา เนี่ยตั้งแต่พอมีแล้วก็เบาพี่โอ๊ตเบาไม่ได้เราจะต้องให้ชาวเน็ตไม่ด่าเราด้วย
แล้วอย่างเวลาคนอำเราบ่อยๆเงี้ยกลับบ้านไปมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหา ผมก็ยิ้มแห้งๆไป เวลามีคนอำเวลามาแรงๆแล้วบางทีอำ
เอาจริงกันด้วย
ก็ต้องมีสะกิดเพื่อนด้วยว่า มึงก็อำจริงเกินไป บางทีเรื่องจริงก็อย่าเอามาพูดเล่นเพราะไอ้ที่เราอำกันอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องจริงทั้งนั้น โอ้ย
โดนแล้วนะกลับไปโดนแล้วนะ
โอ้โหบ้าบอจริง
เวลาใครแซวเราคือมันมีมูลหมดเลยเหรอพี่โอ๊ต
มันก็มีบ้าง เราก็อย่ามาแซวสิ
เหรอ
เห็นป่ะเนี่ย
โทษค่ะ
พอเราแซวเราดูจริงอึกอักแล้วพี่อึกอักแล้ว
อ๋อ
ไม่ เราจะพาดหัวยังไงโอ๊ตอวดสเปิร์มเงี้ยเหรอสเปิร์มแข็งแรงมาก
โอ๊ต
โอ๊ตอวด
ออสโอ๊ตวิ่งเร็วนี่ ไอออสของไอโอ๊ต
โอ๊ตวิ่งเร็ว
โอ๊ตวิ่งเร็ว
ได้ได้นะได้นะ
ใช่เพราะออกมา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตรงไปออส
เราได้พาดหัว
ขอบคุณพี่ๆครับโอ้โห
ออสโอ๊ต
โอ๊ตหัวจรวด
ยอมรับใจไม่ดีนะเวลาไม่เยอะ
โอ๊ตหัวใจ
โอ๊ตหัวจรวด
อุ้ยโอ้โห ใช่เลย
แรงมากเอาถ่ายรูป
แรงมาก
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ก่อน
ครับ
หนึ่งสองสาม